โอเคครับผมเข้ามาแล้วก็จะเล่นแผนเป็น Aggressive เลย Aggressive คือ แปลว่าดุดันครับผมแผนดุดันเนาะ ออกแนวแบบ กดดันศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตายใช้แบทแมนนะ
I guess I'm not in Gotham anymore.
ครับ ทีมนู้นใครเป็นโรมมิ่ง เฟอร์โรมเหรอ ทำตัวเป็นสเกลนะครับผม
Keep a lookout.
ศัตรูคิดว่าเราเนี่ยน่าจะดักอยู่ทางโซนล่างหรือเราไปโซนบน ถ้าผมวิ่งผ่าไปดักรอที่บัฟแดงเนี่ยเป็นไรปะ
I guess I'm not in Gotham anymore.
ออกเฟอร์เฝ้าแดงให้ เฮ้ยไม่เห็นเหรอหรือไม่แก้เห็นตรงกลางระวัง
Watch yourself.
Let the dance begin.
ถอยนะไม่ต้องมานะผมจะหลบตรงนี้
Keep a lookout.
โอ้ยใกล้ตายแล้วไม่เป็นไร ป่ายังไม่มานี่มา มันต้องมาทางนี้มันจะวาร์ปเหรอ มาเอาไอ้มาแล้ว
First blood!
โอ้ย ตายเลย
You have been defeated.
เล่นยากเหมือนกันนะแผนนี้ถ้าเอาตัวแบทอะ ต้องเล่นเป็นสเกลฝึกเล่นแบบสเกลแบบอะไรพวกนี้
I am vengeance. I am the night.
พาเล่นแผนใหม่ๆนะครับ
I am Batman.
An ally has been defeated.
โอ้ ย
An enemy has been defeated.
ไหว
An ally has been defeated.
ตายปะ
Has been defeated.
เดี๋ยวตาม
I guess I'm not in Gotham anymore.
โอ้เตะอย่างนี้
An enemy has been defeated.
Try me.
มันจะไม่ค่อยโผล่เลนนะตัวพวกนี้ไม่ค่อยโผล่เลน วิ่งดีกว่า ไดกินดันเอาแฟตมาฟาร์มเดี๋ยวผมต้องตามแฟตดีกว่า แบทแมนกับเดอะแฟต
Keep a lookout.
มันจะฟาร์มช้าปะเราพยายาม ขวาไหม มันเห็นแล้วมั้ง
Time to end this little game.
You have defeated an enemy.
ด้านบนเนาะ ท้าวิ่งไวละ รีบไปก่อนคลิปจะเห็น แต่คลิปไม่ได้มาว่ะ
An ally has been defeated.
It's over.
You have defeated an enemy.
ไหว
Justice.
เราได้ยิง skill มาละ
Enemy has been defeated.
ตีมังกรก่อน อาจจะต้องเดินแบบ
An ally has been defeated.
ไม่เหมือนกับวีล่าเมื่อกี้เนาะวีล่ามันโซนๆอยู่เนาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ละเพราะแบทแมน mana มัน
Watch.
ต้องแบบโรมมิ่งผสมละคือมันเป็น ganker ต้องกลับบ้านละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านด้วย
I've got this.
จะเอายิงเวทเนี่ยเป็นไงล่ะ ไอเทมโรมมิ่งเราเป็นสายโจมตีนะเว้ยเราไม่ใช่สาย support เอาอะไรคนเห็นแก่ตัวอย่างเราอะฮะ support ที่ไม่ใช่ support เคยเห็นไหม support ฆ่าคนอะ แผนนี้คือเป็นแผนที่ผม ก็อย่างที่เคยเล่าเนาะเล่นกับเพื่อนมาดีๆแล้วเพื่อนเลิกเล่นเกมไปก็ต้องไปเล่นคนเดียวนะครับ ไปเล่นคนเดียวมันก็ไม่มีใครคุยนะผมก็เล่นของ ที่ผมเอาไว้ฆ่าคนคนเดียว
Time to end this little game.
เล่นแบบนี้มาหลายปีก็สนุกดีเพลินๆนะครับผม ไม่มีการล้มมิ่งให้ใครอย่างนั้นครับผม ฆ่าอย่างเดียว ถ้าใครเล่น .A ก็ต้องรู้จักดากอนแน่เลยไอเทมชื่อดากอน ออกมาเพื่อจี
Try me.
ตอนนี้ผมเจอของ sup ตัวนี้แล้วผมก็คล้ายๆนะครับมีน้องคนหนึ่งมาทักผม ผมพูดถึงเรื่องดากอนมาเขาเลยบอกว่าของ sup ไงพี่ผมก็เลยแบบได้จำแผนนี้มาเล่น
Keep a lookout.
An ally has been defeated.
มาแล้วครับ combo ค่อนข้างจะดีเลย ตัวนี้มันเป็น
Ultimate.
เขาเรียกอะไรอะ ตัวแบบ assassin อะ เอามาเล่นสาย ganker นี้โอเคใช้ได้เลย
Onslaught.
แผนนี้เริ่ม
It's over.
เรียบร้อยครับผมแบทแมนขอฟาร์มได้ไหมเนี่ย
Still got it.
คือเล่นแผนพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ออกของป้องกันเลยนะครับผม
Bloodbath.
ใครวะ สวย
Enemy has been defeated.
วาร์ปครับผมสังเกตไหมว่าไอ้ตรงของ sup อ่ะมัน cooldown ค่อนข้างไวนะแต่มันติดที่แอนิเมชันถ้าเขาปรับแอนิเมชันให้เป็นแบบ0.1 วิอะไรเงี้ยแบบจืดเป็นช็อตไปอ่ะ
Time to end this little game.
ผมบอกเลย RV ยกระดับขึ้นไประดับหนึ่งเลย ของ sup นี้แต่ตอนนี้ยิงไปเป็นกระสืออ่ะเป็นแสงไฟไป
An ally has been defeated.
ไม่ค่อยดีนะครับผม ดูนะดู1 0ยิงเวท เห็นไหมฟ้าฟ้าโบ๊ะเรียบร้อย ลาก่อนนะจ๊ะเอลซู
Still got it.
ฝันดีนะจ๊ะ
Justice.
เจอกระสือเราเข้าไปอ่ะฮะของ sup
An ally has been defeated.
ของ sup ของ sup
Ultimate.
14วิละไล่ฆ่าคนอย่างเดียวเลยโคตรมันอ่ะ ชีวิต แต่มันจะมีข้อเสียหนึ่งคือเวลาเราไล่ฆ่าคนเงินเราจะเยอะแล้วของ sup มันจะไม่เด้งเงินเนาะแต่ไม่เป็นไร
Keep to the shadows.
เรา มีความเห็นแก่ตัวนะโอเค cooldown ได้ละ wind walk สิครับรออะไร ตื้อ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 อะไรอะ
Your team has destroyed a tower.
ยิง บ๊ายบาย ลาก่อนนะจ้าคิกซี่
Legendary.
หมดเวลาสนุกแล้วสิเจอ
Onslaught.
snowball เป็นไงล่ะแผนนี้เราเล่นมา3เกมแล้วนะ แผน aggressive นี่คือโรมมิ่งที่แบบนี้นี่คือแบบ ครองเกมได้เกือบหมดเลยนะ แผนนี้เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มมันแผนนี้เริ่มมันเดี๋ยวรอ7วิ
Time to end this little game.
3 2 1โอเคหายตัวรอเลย กระสือได้ละ skill กระสือได้ละ คนอยู่ไหนวะคนอยู่ข้างใน เอาดิเอาดิ ขอโป๊กหนึ่งทีไวโอเลตได้โปรด ขอโป๊กหนึ่งที
Shut down.
รอคลิปก็ได้วะ
Keep to the shadows. It's over.
bye bye อ้าวยังไม่ได้กดโป๊กเลยตายซะละ
Justice.
Legendary.
Watch yourself.
บางคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่แชมป์อ่ะยำเด็กหรือเปล่าให้ดูนะครับเขามาทีมนะครับ RPF อะไรเนี่ย โอริโอเขามาทีมนะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่ Public นะครับผม เห็นไหมเขามาเป็นทีมนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาต้องตั้งใจเล่นปะเอาชื่อ clan มา เนี่ย RPF เนี่ย
Time to end this little game.
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมายำแบบ ยำมั่วๆนะครับแล้วมาลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย ตรงกลางใช่ไหม เฮ้ยเรา test แผนเรื่อง aggressive อยู่นะ แผนบุกแผน snowball อะไรเงี้ยแผนไล่ฆ่าแล้วเอาของ sup ที่ไม่ค่อยมีคนใช้อะเอามาลองใช้กับแผนนี้ ดู
Keep to the shadows.
ทำตัวแบบ solo queue ได้โอ้ หลอนดิอย่างเงี้ย หลอนดิอย่างเงี้ยหลอนดิอย่างเงี้ยหลอนดิหลอนดิ เราอะหลอน โอเคมันเริ่มจับกลุ่มแล้วนะ ศัตรูเริ่มจับกลุ่มตอนนี้เป็นข้อเสียของ MOBA จังหวะหนึ่งอะคือจะเล่าในช่วงที่ผมตายนะคือเกม MOBA จะมีช่วงหนึ่งที่สมมติจังหวะที่เราฆ่าเยอะๆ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 เสร็จเนี่ย ส่วนใหญ่เพื่อนคือจิตวิทยาของคนเนาะ ถ้าเห็นใครได้ดีใครรวยใครเล่นเก่งใครฆ่าเยอะ เขาจะไม่ค่อยมาช่วยกันครับผมต่างคนก็ต่างจะไปฟาร์มเนาะ เพราะจุดประสงค์ของการเล่นเกมก็คือตัวเองต้องแบบคะแนนเยอะสุดฆ่าเยอะสุดอะไรเงี้ย แล้วศัตรูเนี่ย พอมันตายบ่อยๆมันก็เกิดความกลัวแล้วก็ช่วยกันสุดท้ายเกมมันชอบพลิกประมาณนี้
Batman.
เนี่ยแบบประมาณนี้พอเราแยกฟาร์มเนี่ยเฟรโนแยกฟาร์มปุ๊บ คนก็เริ่มแบบ
Your tower has been destroyed.
สวยแล้ว
Enemy has been defeated.
I guess I'm not in Gotham anymore. I
You have been defeated.
โอ้ย เนี่ยเราจะสังเกตเราจะได้ฟาร์มเพราะเราไม่ได้มาด้วยกัน นะครับเกมเมื่อกี้ผมจะมากับน้องที่แบบเล่นด้วยกันบ่อยๆ อย่างคนชื่อตุ๊กแกพาบินกับคนที่มาใหม่คือ คริสโนดีบีอะไรเงี้ยคือไม่ได้มาคือเขาไม่มาปุ๊บเขาจะเล่นตามสไตล์ของเขาสมมติเราฟาร์มแล้วรวยหรืออะไรเงี้ย คนกลุ่มนี้เขาก็จะ แยกฟาร์มแยกเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราดูเกมวีล่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยพอ snowball เราจะรวม snowball แล้วเราจะรวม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 แล้วก็ชนะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะผิดแผน
I am vengeance.
aggressive มันก็คือการ ฆ่ารวมฆ่ารวมฆ่ารวมไม่ใช่ฆ่า
I am the night. I am Batman.
แยกฟาร์มฆ่าแยกฟาร์มมันไม่ใช่ snowball นะครับผม เนี่ยเราจะกลายเป็นเนี่ยแยกฟาร์มแยกฟาร์มแยกฟาร์ม มันไม่ใช่นะครับ แผนนี้มันก็มีกฎ เกณฑ์ของมันนะ
Time to end this little game.
ถ้าอย่างเงี้ยผมมองว่าดีไม่ดีจะพลิกเกมได้เพราะต่างคนต่างอยู่คนละที่ครับ เนี่ยลัสมา death camp ตรงกลาง ผมก็ศัตรูเริ่มมารวมแล้วผมต้องเดินไปกับน้องแล้วผมตอนนี้ผมคือต้องเดินไปกับไดกินนะครับเพราะว่าไดกินกับผม เล่นด้วยกันมานะครับ เนี่ยเราเหลือ 2คนเอง
I guess I'm not in Gotham anymore.
แผนรีบจบครับไม่ใช่ว่าไปฟาร์มแข่งกันนะครับผมไม่ใช่ไปยืนดักรอฆ่าแข่งกันอะไรเงี้ยคือถ้าคุณได้เปรียบคุณฆ่าเยอะคุณก็ต้องรีบจบนะครับผม อย่ารอนะครับผม เนี่ย
Try me.
An enemy has been defeated.
สวยละ คราวนี้ทีมเราไม่รวมครับเรา snowball 24 24-15แต่เราไม่ค่อยรวมเลย ผมต้องฟาร์มแล้ว
An enemy has been defeated.
Over.
ต้องรวมนะครับตอนนี้ลาสแตกแถวมากเลยตอนนี้ผมว่านะลาสเป็นตัวโมเมนตัมเนาะแต่แบบรู้สึกได้เลยว่าลาสเนี่ยพยายามจะ โซโล่เล่นนะครับผมเล่นคนเดียวผมต้องไปตามน้องแล้วนะเพื่อให้แผนมันบรรลุนะครับผม
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เนี่ยเราจะจับจังหวะการเล่นถูกถ้าเราไม่จับจังหวะแล้วเรายังเล่นอยู่คนเดียวนะเราจะแพ้เลยเพราะเราศัตรูเริ่มรวมกันแล้วเราต้องรวมกับเพื่อนนะ
Team has destroyed a tower.
ชนะ ฝั่งเราไม่มีแท้งเวลา team fight จะทะลุทะลักทะเลโดยชนะครับผม โอเคเป็นแผน aggressive เนาะแบทแมนใช้ได้แผนหนึ่งเลย แต่ต้องระวังทีมนะครับผม
Ultimate power belongs to no one.
โอเคที่หนึ่ง โหเล่นโรมมิ่งสายนี้นี่ติดใจเลยครับผม ที่หนึ่งสองตาละ เจ๋วเลยวะ ใช้ได้เลยนะแผนนี้